มุกนะงานสวยมากๆคอกลมค่ะพี่ตัวนี้เป็นปักนะคะและชายก็เป็นตอกมุกเหมือนกันนะคะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะงานน่ารักมากๆพี่รุ่นนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะคะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายงานปักนะคะพี่ตัวนี้เป็นงานปักไม่ใช่งานสกรีนนะ อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วความยาวที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะอกหน้าผ้าห้าสิบความยาวยี่สิบเจ็ดค่ะเป็นเสื้อนะผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะคุณพี่ให้พี่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทพอค่ะตัวนี้นะพี่งานลายสวยมากๆเลยนะพี่ดูนะคะเอาไปแค่หนึ่งเก้าห้าสีนี้ค่ะคุณพี่จะเป็นสีกะปินะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวงานน่ารักมากๆลูกค้างานปักอย่างดีนะสีดำนะคะเป็นงานปักนกนะพี่และสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมพูนะคะไอ้สีนี้จะเป็นสีบานเย็นค่ะพี่ อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่เป็นเสื้องานปักผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะคะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะพี่ สีดำค่ะพี่งานสวยมากๆลูกค้าเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะสีขาวค่ะและสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีกะปินะคะเป็นงานปักให้อย่างดีค่ะพี่เอาไปแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทพอจ้า มาค่ะเดี๋ยวพี่อยากดูข้างหลังนะพี่พิมพ์ได้เลยนะคะพี่อยากดูข้างหลังพี่